เรามาดูเรื่องของพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าหันไปมองที่ไหนที่เราเรียกว่าสังคมก้มหน้าเพราะบ้านเรานี้เนี่ยมีการใช้เน็ตที่เยอะมากและส่วนใหญ่เลยก็คือจะใช้เน็ตเนี่ยไม่ได้ใช้เน็ตบ้านนะครับไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะส่วนใหญ่จะเป็นการใช้เน็ตผ่านสมาร์ทโฟนด้วย
ค่ะ
ไปดูข้อมูลที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ The Standard Wealth เราครับได้มีการทำสรุปนะครับรายงานข้อมูลสำคัญจาก Global Digital Report ประจำปี 2024 นะครับโดย VR Social ร่วมกันกับ Meltwater อันนี้ 230 ประเทศทั่วโลกเลยนะครับเน้นไปที่ข้อมูลของประเทศไทยจะได้เห็นภาพว่าคนไทยเวลาใช้อินเทอร์เน็ตนั้นเราใช้กันอย่างไร browse หาเรื่องอะไรบ้าง 1 ใน 3 ของวันทั้งวันของคนไทยนั้นใช้ไปกับเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต นะครับไปดูภาพรวมบ้านเรากันก่อนอันนี้น่าจะเป็นรายงานที่แตกต่างไปจากรายงานเมื่อสักครู่เพราะบอกว่าประชากรไทย sample นะครับที่ก็มีอยู่นี้เนี่ยไม่ใช่ sample หรอกภาพรวมที่รายงานฉบับนี้มีคือ 71.85 ล้านคนผมเชื่อว่าน่าจะรวมคนต่างชาติที่อยู่ไปด้วยนะครับเพราะว่าประชากรไทยเราอยู่ประมาณ66ล้านแต่เอาเป็นว่ากลุ่มตรงนี้ 71.85 ล้านคนจากข้อมูลการรายงานพบว่า penetration ของอินเทอร์เน็ตกล่าวคือการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนไทยอยู่ที่ 88% เลย 63.2 ล้านคนปีที่ผ่านมาครับคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยนะครับ วันละ 7.58 ชั่วโมงนะครับลดลงไป 7 นาทีจากปีที่แล้วแต่ยังคงถือว่าการใช้งานประมาณ 7 ชั่วโมงกว่านี้ถือว่าประมาณ 1 ใน 3 นะครับของวันทั้งวันเลยนะครับที่เราใช้อินเทอร์เน็ตและพฤติกรรมของเราคือเวลาใช้เราใช้ผ่านสมาร์ทโฟนครับด้วยเวลา 5.02 ชั่วโมงต่อวัน ทีนี้ผลสำรวจคือตกลงเราใช้อินเทอร์เน็ตใช้กับอะไรเพราะแต่ละประเทศจะใช้ไม่เหมือนกันเช่นบางที่อาจจะหาข้อมูลนะครับบางที่อาจจะใช้ติดต่อบ้านเราครับ3ปัจจัยที่ทำให้เราเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะ
อืม ค่ะ
1 การค้นหาข้อมูลนะเป็นสิ่งดีนะ2ครับการตามข่าว3ครับเรื่องของความบันเทิงละก็คือการเสพความบันเทิง3ขาหลักเลยนะครับทีนี้ในฝั่งโซเชียลมีเดียในต่างๆนี้เนี่ยบ้านเรามีบัญชีการใช้โซเชียลมีเดียทั้งหมดเลย 49.1 ล้านบัญชีเพิ่มขึ้น1ล้านบัญชีครับจากปีที่แล้ว บรรดา 49.1 ล้านบัญชีนั้นคนไทยใช้เวลาแต่ละวันไปกับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย 2.31 ชั่วโมงต่อวันนะครับก็คือเกือบๆจะ2ชั่วโมงครึ่งนั่นแหละแพลตฟอร์มยอดนิยมคืออะไรบ้าง Facebook ครับตามด้วย LINE แล้วก็ TikTok เป็นอันดับที่3แพลตฟอร์มที่นิยมที่สุดคือ Facebook 49.1 ล้านบัญชีอัตราการเข้าถึงโฆษณาที่ครอบคลุม 68.3% ของคนไทย YouTube นะครับเป็นไงบ้างมีคนใช้งาน 43.9 ล้านคนอัตราการเข้าถึงโฆษณา 61.5 ล้าน 61.5% ของคนไทย อีกหนึ่ง insight ที่น่าสนใจก็คือคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนรักความสนุกและความบันเทิงอันนี้ไม่น่าเซอร์ไพรส์เนาะ
อืมค่ะ
ไปที่ไหนก็จะเห็นคนถือสมาร์ทโฟนแล้วก็ดูความบันเทิงได้ต่อเนื่องเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม
คำที่ผู้คนใช้ในการหาในวิดีโอ5อันดับแรกเน้นไปในทางอะไรบ้าง เป็นทางผ่อนคลายหมดเลยนะครับ
ค่ะ
1เพลง2หนัง3เกม4อันนี้ไม่รู้บันเทิงเปล่าเพราะมันคือผีครับ
<chuckles>
5ครับคือการ์ตูนครับ
ค่ะ
เพลงหนังเกมผีการ์ตูนโอเค
อืม
ของเรา Morning Wealth อยู่ในหมวดอะไรวะ ไม่ใช่ผีแน่ๆ
<chuckles> ไม่ใช่ผีแน่ๆพี่มิตร <chuckles>
ไม่ใช่ผีแน่ๆ โอเคอันนี้หมวดข่าวสารแต่เป็นว่าเวลาค้นหานี่เป็นหลักเลยถัดมาครับ <coughs> TikTok ครับ คนไทยที่ใช้ TikTok รวม 44.38 ล้านคนนะครับเป็นอัตราการเข้าถึงโฆษณาของผู้ใช้งานบนแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้น 10.2% จากปีที่แล้ว Instagram ล่ะครับนิยมใช้ไหมคนไทยมีคนที่เป็น Instagrammer 18.75 ล้านคนเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่เติบโตเร็วจากปีที่แล้ว 2023 ในแง่การโฆษณาซึ่งโตเพิ่มถึง 8.1% รายงานนี้เป็นแค่การสรุปบางส่วนนะครับซึ่งรายงานฉบับเต็มเขายังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกหลายหมวดอุตสาหกรรมแล้วก็ธุรกิจเลยนะครับรวมทั้งข้อมูลเกี่ยวกับ Digital Marketing ตามการอ่านและการศึกษานะครับถ้าใครสนใจติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่รายงานชื่อว่า Digital 2024 Thailand อันนี้ศึกษาได้โดยตรงเลยจะได้รู้ว่าพฤติกรรมการใช้ของเรานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องเมย์ครับ
อืมค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งพฤติกรรมที่ก็ใช้ในแง่ของ Social Media มากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งการ search หาในแต่ละข้อมูล research แต่ละปีก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะอย่าง5
อืม
section ที่มีการ search ข้อมูลกันมาเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผ่อนคลายนะคะผีนี่ผ่อนคลายไหมก็ผ่อนคลายเหมือนกันนะ
อืม อืมอืมอืม ผีผ่อนคลายเหรอ
<chuckles> ผ่อนคลายเหมือนกันนะคะในการฟังรู้สึกว่าอยากจะค้นหาว่าเรื่องจะเป็นยังไงต่อ
เออนะถามน้องเมย์แล้วน้องเมย์ค้นหาเลย
นะคะ ส่วนใหญ่ค้นหาข้อมูลทางเศรษฐกิจค่ะ
อ๋อข้อมูลทางเศรษฐกิจผมก็นะอีกอันนึง
<laughs>
top hit มากเลยพวกนี้ฟุตบอลไง
ค่ะ อาใช่ๆๆค่ะ
ผู้ชายนี้ฟุตบอลเยอะมากนะครับแล้วก็อีกส่วนก็คือผมเนี่ยชอบประวัติศาสตร์หนังจีนใช่ไหม
อืมๆๆ
ก็ดู2อันนี้แต่ว่าก็เราก็คนไทยนะก็ความบันเทิงแต่ว่าดูไว้เราจะได้พอทราบว่าอะไร
ค่ะ <chuckles> ใช่เพื่อความบันเทิง ค่ะ
คนที่เป็นนักการตลาดจะได้พอรู้ว่าหากจะเจาะเข้าถึงจะใช้รูปแบบแบบไหนแต่ละคนก็จะมีวิธีการในการหยิบข้อมูลเหล่านี้แล้วก็มาใช้อย่างเป็นประโยชน์ได้เสมอนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด
อืม อืม ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ